อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
มีคนสะดุ้ง แรชฟอร์ดตัดสินใจแล้ว ปมลือย้ายหนีแมนยู ซบปารีสเป็นตัวแทนเอ็มบัปเป้ วงในมาแฉเองโดยระบุว่า มาร์คัส แรชฟอร์ดจะไม่ย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแปแชร์อย่างแน่นอน หลังจากที่คลีเนียน เอ็มบัปเป้ตกเป็นข่าวเตรียมย้ายซบเรอัลมาดริดยอดทีมจากลาลิกาสเปนหลังจบซีซั่นแบบไร้ค่าตัว เพราะจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้น หนึ่งในชื่อตัวตายตัวแทนของเอ็มบัปเป้ก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ด ที่ถูกโยงเข้าไปด้วยในช่วงหลังๆ แม้ว่าจะยิงไปเพียง ห้า ประตูจาก สามสิบเอ็ด เกมนับรวมทุกรายการ ซึ่งฟอร์ม drop ลงมาจากฤดูกาลก่อนเป็นอย่างมาก ล่าสุด เบนเจคอบ นักข่าวคนดังจากค่าย ซี บี เอส ระบุถึงอนาคตของแรชฟอร์ด กับการเป็นตัวแทนเอ็มบัปเป้ที่ปารีส ว่าเขาจะยังคงอยู่กับปีศาจแดงต่อไป เพราะดาวยิงวัย ยี่สิบหก รายนี้มีความสุขกับการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะกังวลอะไร เพราะมาร์คัส แรชฟอร์ดระบุว่าเขามีความสุขที่ยูไนเต็ด เชื่อกันว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากกับโปรเจกต์ใหม่ที่นำโดย เอนิออส ของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ และในที่สุดก็จะสามารถฟื้นฟอร์มของเขาจากฤดูกาลที่แล้วได้ แมนยูสุดทนพร้อมขายอันโทนี่ซัมเมอร์นี้ เดลิเมลสื่ออังกฤษตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายอันโทนี่ในซัมเมอร์นี้ โดยเป็นที่เชื่อกันว่าในช่วงซัมเมอร์เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์เล็งจะแยกทางกับนักเตะมากถึง สิบสี่ ราย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นที่ซื้อแอนโทนีปีกบราซิเลียนในซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของเดลิเมลสื่อชื่อดังเมืองผู้ดี อันโทนี่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อ สิบแปด เดือนก่อนด้วยค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท จนทำให้เขาถือเป็นการเสริมทัพที่มีค่าตัวแพงสุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของทีม แต่ถึงตอนนี้ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้สมราคาค่าตัวระดับนั้นเลย โดยซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ นัด ทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว เป็นที่เชื่อกันว่าเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ซึ่งเข้ามาถือหุ้นแมนยูเป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น เล็งจะโละแข้งมากถึง สิบสี่ รายในซัมเมอร์นี้ เพื่อจะลดภาระค่าเหนื่อยของทีม ซึ่งอันโทนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น หลังจากเขาฟันเงินสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ โดยคนอื่นๆ เช่น ลาเฟวาราน คาเซมิโร่ อองโตนี่ มาซิยา และเจดอน ซานโช เป็นต้น หากโละได้ทั้งหมดมันจะทำให้แมนยูลดค่าใช้จ่ายได้รวมแล้วถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว แก้ไม่หาย แมนยูติดท็อปปล่อยให้คู่แข่งยิงเยอะต่อหนึ่งเกม ซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งได้ยิงอย่างต่ำ สิบหก ครั้งต่อเกมบ่อยที่สุด โดยทีมที่โดนซัดเยอะในระดับเดียวกัน เป็นทีมในกลุ่มโซนท้ายตาราง ซีซั่นนี้แมนยูมีผลงานดรอปลงจากซีซั่นก่อนอย่างมาก จนทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ หก ของตารางคะแนน ในสภาพตามหลังแอสตันวิลล่าทีมอันดับ สี่ อยู่ถึง แปด แต้ม ล่าสุดปีศาจแดงก็แพ้ฟูแล่มคาบ้าน หนึ่งต่อสอง คาหลังโอลด์แทรฟฟอร์ดมาหมาดๆสำหรับอีกสองทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งยิงอย่างต่ำ สิบหก เกมมากเท่ากับแมนยูได้แก่ลูตันทาวน์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นทีมในอันดับ สิบแปด และ ยี่สิบ ของตาราง นอกจากนี้หากนับตั้งแต่เอริก เทน ฮากเข้ามาคุมปีศาจแดง มีถึง สิบสอง นัดที่ทีมของเขาปล่อยให้คู่แข่งได้ยิงในเกมระดับพรีเมียร์ลีกอย่างต่ำ ยี่สิบ ครั้ง คิดเป็นค่าเฉลี่ยที่ ห้าจุดสาม นัดเลยทีเดียว ในทางตรงกันข้ามกุนซือระดับเจอร์เก้นคล็อป เป๊ป กวาร์ดิโอลา และมิเกล อาร์เตต้า ขันเกมรับได้ดี จนทำให้คู่แข่งมีโอกาสยิงน้อยมากๆ นับตั้งแต่ที่แต่ละคนเข้าไปทำงานคุมลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และอาร์เซนอลตามลำดับ กลุ่มทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งยิงอย่างน้อย สิบหก ครั้งต่อหนึ่งนัดเยอะที่สุดมีดังนี้ แมนยู สิบสี่ เกม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สิบสี่ เกม ลูตันทาวน์ สิบสี่ เกม เวสต์แฮม สิบสาม เกม กลุ่มที่ปล่อยให้คู่แข่งยิงได้น้อยที่สุด อาร์เซนอล ศูนย์ เกม แมนซิตี้ ศูนย์ เกม แอนโทนี เอลังกา ปีกนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดเผย คอบบี้ไมนูมีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา และก็ไม่แปลกใจที่แข้งรายนี้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับแมนยู เขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าไม่ธรรมดา เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ไม่มีขีดจำกัดสำหรับเขา ผมไม่แปลกใจเลย เขาเล่นแบบเดียวกันกับที่เขาเล่นในอะคาเดมี่ แน่นอนว่าเขาต้องปรับตัว แต่สไตล์การเล่นของเขายังคงเหมือนเดิม กองกลางดาวรุ่งวัยสิบแปดกลายเป็นแข้งคนสำคัญของทีม นับแต่หายเจ็บกลับมาเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยซัดไปแล้วสองประตู